สวัสดีครับ ผมจ่าล้ำชาวนา วันนี้มีสาระดีๆ มีความเป็นสิริมงคล มาฝากท่านผู้ชม ไปชมพร้อมกันครับ ด้านหน้าท่านผู้ชมในขณะนี้ คือเหรียญราคา 10 บาทที่ระลึก พระราชพิธีสมโภชเดือน และขึ้นพระอู่ พระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติ ปี 2548 ลักษณะของเหรียญเป็นโลหะสองสี สีขาวและสีทอง ขอบนอกเป็นฟันเฟืองสลับเรียบ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 26 มิลลิเมตร น้ำหนัก 8.5 กรัม จำนวนการผลิต 3 ล้านเหรียญ ประกาศใช้เมื่อ 31 มกราคม 2549 ลักษณะของเหรียญด้านหน้า กลางเหรียญ ประทับพระรูป พระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติ ขอบเหรียญบนจารึกพระนาม พระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติ ขอบเหรียญล่างประดับด้วยลายไทย เดี๋ยวพลิกไปชมลักษณะของเหรียญด้านหลังกัน มาชมลักษณะของเหรียญด้านหลังกันครับ ด้านหลังกลางเหรียญจารึกข้อความ พระราชพิธี สมโภชเดือนและขึ้นพระอู่ พระเจ้าหลานเธอ 17 มิถุนายน 2548 ขอบเหรียญบนจารึกอักษรประเทศไทย ขอบเหรียญล่างจารึกอักษร 10 บาท ราคาเหรียญเลขไทย ริมขอบเหรียญด้านนอกประดับด้วยลายไทยประดิษฐ์ เป็นเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกที่ทรงคุณค่า ควรยิ่งเก็บไว้เป็นเหรียญที่ระลึกเหรียญสะสม เป็นมงคลยิ่งกับตัวเองและครอบครัว วันนี้นำมาฝาก ขอบคุณท่านการติดตามรับชม พบกันใหม่คลิปหน้า โชคดี สวัสดีครับ